มีทุเรียนที่ยางหักนะคะยางหักปากท่อราชบุรี กำลังปอก เดี๋ยวเรากินกันเลย โอ้ วิวที่นี่สวยจังเลยค่ะที่นี่เขาเรียกว่า ระเบียงหมอกนะคะ มีระเบียงแต่ยังไม่เห็นหมอก ดังนั้น ภูเขาฟูจิ ของบ้านค่ะ สวยงาม เดี๋ยววันนี้เราพักที่นี่คืนหนึ่งนะคะ
ถึงเรื่องขนาดเขา
นี่ ชื่อบ้านระเบียงหมอก วันนี้ต้อนรับอยู่ <laughs> ร้านตัดผมก็น่ารัก ร้านอาหารนั่งกินนะกินนี่ ทางนี้ก็มีสาวน้อย เล่นชิงช้าอยู่ <laughs> โอ้วิวสวยมาก เนี่ยนะ
แม่ไม่มีแรงแล้วนะ
ราตรีสวัสดิ์นะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย สดชื่น อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่าน นี่ที่บ้านค่ะ ระเบียงหมอกนอนห้องนี้นะคะ ปีนกระไดขึ้นไป ฮัลโหล Good morning ไป ใส่บาตรกันนะคะ
155อันนี้ใส่มือแยก
ใส่บาตร
วาธนสีลินสนีจังวุธาปจาย
น่ารัก ไหนจับ คนนี้ จะจับคนนี้
อยากจับให้จับนะ
นี่เรียกภูพันตา open แต่ไม่เห็น open เลย
ภูพันตาบ้านคา
สวย
อาหารอร่อยบรรยากาศดีราคาไม่แพงวิวสวยมาก
สวยจัง เดี๋ยวสายๆค่อยมาเที่ยวกันนะคะ
เปิดที่นี่เขาเปิดแล้วนะปิด5 โมงเย็น
เดินเล่นกันนะคะก่อนทานอาหารเช้า อย่างมีความสุขมากเลย ฟูจิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สตาสดชื่นนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านระเบียงหมอกอำเภอบ้านคา กันค่ะ
โอ้ มีอะไรสวยล่ะคะ
โอ้โห มีอ่างน้ำแล้วก็มีป่าสวยๆค่ะ มีทิวเขาสวยมาก ทิวเขาต้นสนเนี่ย
ต้นสน
ทิวเขาต้นสนสวยมากๆ ทิวเขา แล้วอากาศดีมากเลยค่ะ เงียบสงบด้วย เหมือนจะมีเราคณะเดียวในวันนี้นะ
อันนี้เรา <laughs> วันนี้
วันนี้วันเช้าวันเสาร์
เราครอบครอง
คืนนี้จะมีคนมาเยอะ
ค่ะ
ตรงนู้นก็มีอีกร้านหนึ่งนะคะ
ตรงไหนคะ
ร้านนู้นร้านนู้นก็ดูสวยนะ
ใช่ เดินต่อลงไปได้ ต่อจากเมื่อกี้นี้
เดินลงไปไหม
ค่ะสิ ไปเที่ยวกันร้านโน้น อาหารเช้า อาหารเช้ามี ไข่กระทะนี่น่ากินมากเลย ข้าวต้มก็น่ากิน แตงโมก็อร่อย
ออกกำลังกายยามเช้า ภายใต้ ขุนเขา ป่าที่โอบล้อมและขุนเขานะคะ บรรยากาศครึ้มมากฝนก็ตกกำลังฝนจะตกแล้วฝนตกแล้ววิ่งกลับมาเร็ว ฝนตกแล้วฝนตกแล้วกลับบ้าน กลับบ้านด่วน
อันนี้ที่อุทยานแห่งชาติไทยประจันนะคะ มีที่ให้แคมปิ้งกันได้นะคะนี่ บรรยากาศแคมปิ้งเอารถมาจอด ส่วนเรา ก็ นั่งเล่นเฉยๆ ไม่มีเต็นท์กับเขา ออกซิเจนเยอะมากเลยค่ะ สดชื่น เก็บออกซิเจนมาฝากทุกคนเลยนะคะ จู นี่เป็นที่พักอีกที่นะคะ ชื่อกรีนเฮาส์อยู่ที่ บ้านคานะคะ ไปดูวิวกันค่ะ นี่วิววันฝนตก นี่นะคะ วิวสวยมากเลย กรีนเฮาส์ที่บ้านคานะคะ มาชมได้ บ้านกรีนเฮาส์นะคะ นี่ก็อยู่ติดถนนนะ ข้างในเขาก็มี ที่กางเต็นท์ แต่ว่าเราเรียกห้องตรงเนี้ย มันอยู่ติดถนน ก็เข้าออกสะดวกดีค่ะ เนี่ยคิด 1,500 นะคะ สวยดีค่ะ เงียบสงบ ดูนี่ห้อง ตึ๊ด ห้องนอน ห้องน้ำ <laughs> ภูพันตาเราไปดูกัน สวยขนาดไหน โอ้โห สวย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  สวยจัง สวยมากเลยค่ะ ราชบุรีนะคะเนี่ย สวยกับเมืองน่านเลยนะ ดาราเขาไปนั่งรอถ่ายรูปแล้ว น้ำเขา สวยสุดเลย ภูพันตาแปลว่าภูเขาสับปะรดนะคะ มันมีตาเยอะ วิวค่ะ กินผัดไทยอร่อยพิเศษ เพราะว่ากินกับวิว <laughs> จานนี้น่ากินตุดๆ <laughs> เด็กๆวิ่งมาแล้ว สวยขนาดนี้ นี่ บ้านคาเรา บ้านคาเราไม่เบาเลยนะ สวยจริงๆ เขาเล็กใหญ่แหลม ลูก สวย ไม่รู้จะเก็บหมดยังไงเลยสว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 ย สดชื่น ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกท่าน สวยวิวสวย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่าน สดชื่นสดชื่นค่ะ เสียงคนสวดมนต์ อันน้องไปสวดกับเขาด้วยนะคะ ไปใส่บาตรกันนะคะ นี่มีขนมปังถั่ว ของคนนั้นเขามีอะไร เป็นลูกเกด
นี่มากินไหมหรือว่าไม่ใส่บาตร
ร้านอาหารดูบัวดูมันมีต้องมีดอกบัวด้วยเนี่ย มีดอกบัวด้วยครับ <laughs> ไล่จับ ใครจะน่ารักกว่ากัน ฮัลโหล <laughs> ค่ะ ทานอาหารเช้ากันค่ะอาหารเช้ากับวิวแสนสวย นี่ที่ตลาด เรียกว่าตลาดอุยเกะ มีขนมของเรา กินเสร็จบอกชื่อมาทิ้งนะลืมไปเชีย ข้าวต้มอะไรสักอย่าง
กินหมดนะถ้ามีไส้กรอกเนอะ